เลย ทำใบศูนย์หรือเปล่า เมื่อกี้รามยังบอกว่าอะไรรามบอกว่าผมก็ดูมันน้อยๆ พี่มาร์คพลาดตรงไหนพี่มาร์ค
นิดหน่อยครับนิดหน่อย
ไม่ได้อ่ะ เขาบอกว่า มีใครแปลได้บ้างอ่ะ มีใครช่วยแปลหน่อยมีใครช่วยแปลหน่อย จากแบบรูปจากรูปข้างล่างถ้าผลบวกของทั้งสี่ตัวเลขในแต่ละด้าน ในรูปมันเท่ากันทั้งหมด จงหาค่า a ถ้าผลบวก ของทั้งสี่ตัวในแต่ละด้านมันเท่ากันหมดจงหาค่า a ไม่ยากนะ ไม่ยาก เดี๋ยวพอเราสัปดาห์หน้าเราเรียนเลขยกกำลังใช่ไหมหลังจากนั้นเราก็จะเรียนในหนังสือแล้วเนาะเพราะว่ามันจะเป็นบทที่ต้องใช้ความรู้พวกนี้แหละก็คือคำเขาเรียกว่าคำอุปสรรคคำอุปสรรค ที่ต้องใช้ในวิชาฟิสิกส์ เราก็จะเรียนพวก เฮกโตเดคาเดคิเซนติมิลลิไมโครนาโนพิโคเฟมโตอะโตอะไรพวกนั้นนะ -18กลายเป็น
-22
-22
-22มันต้องการ-6ตรงนี้มีอยู่8แล้วเราขายเท่าไหร่เอ่ย
พัน หก
เนี่ยมันก็ง่ายๆมันก็คือ
พัน
ขาดอีก8
เราต้องการผลลัพธ์คือ-6ใช่ไหมเราต้องการผลลัพธ์คือ-6แต่ตอนนี้เรามีเท่ากับเท่าไหร่
มี-22
สอง
-14ครับ
มีลบเท่าไหร่มันคือลบ
ลบ บวกอีกแปดครับ
ลบ อันนี้เป็น-22นะ-22 -22บวกกับ8แล้วก็บวกกับ b ใช่ไหม เราก็ย้ายข้างอ่ะเรียกว่าการย้ายข้างแล้วกัน ลบนี่อยู่นี่นะพี่พุทธย้ายนู้นเป็น22แล้วก็-6แล้วก็-8เพราะฉะนั้น b เท่ากับเท่าไหร่
เท่ากับแปด
B เท่ากับ 8
กับแปด
B เท่ากับ8 8มาอยู่ตรงนี้ เหมือนเดิมอีกก็8บวกด้วย -7
แปดบวก
แปดบวก
ด้วย -7 บวกด้วย
7 บวกด้วย -10
บวก -10
บวกสิบครับ
บวก
10 บวก
เท่ากับ
a บวก a
บวก A เท่ากับ
ต้องเท่ากับลบ
เท่ากับ -6
-6
-6ก็ย้ายข้างเลย a อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้น a เลยเท่ากับ-6
เท่ากับ -6
บวก 10บวก
บวก
10บวก7
10
7แล้วก็-8ใช่ไหม
-8
10 บวกกับ7เป็น
เท่ากับ
17
เจ็ดครับ
17
17อันนี้บวกกันเป็น
14ครับ
ลบ
14
เท่าไหร่
-14
-14 ลบ14เท่ากับ17ลบ14
เท่ากับ7 17ลบ
a เท่ากับ
เอเท่ากับสาม
เอเท่ากับสาม
a เท่ากับ3ครับเรียบร้อย a เท่ากับ3ก็การเป็นการไล่เลขโอเคอ้าวพี่รามทำไมใส่ตัวเลขนั้นน่ะ ค่าตรงไหนเอ่ย พี่ราม ข้อต่อไป ชึบ from the given number line ถ้า จุด C อยู่ตรงจุดกึ่งกลางพอดี midpoint between ที่อยู่ระหว่าง จุด A กับจุด B จุด C อยู่ตรงกลางพอดีนะ จงคำนวณหาค่า พวกนี้ครับ อันนี้พี่ว่าใส่เครื่องหมายเกินมาอันนึงนะ เดี๋ยวแก้นิดนึง
ทำไมคุณซีเค